สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เสื้อแดง ปากแดง เสื้อแดงปากแดงค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิมานำเสนอเลขช่าง เลขช่างงวดที่แล้วเนี่ย เจ๊แดงได้บอกไปแล้วเนาะว่า คลิปวังหันว่าบ่ได้เอา <laughs> โอ้ย เสียดาย แต่ว่าก็บ่เสียดายแล้วว่า 38 ก็ถืกอยู่เนาะค่ะ ถ้าเห็นนี่แฮงสิเห็นนั่นล่ะเนาะ งวดก่อนนี่ 38 โตเริ่มต้นเลยเด้ เจ๊แดงบ่ได้นำเสนอ ลืม งวดนั้นมันบ่เข้า งวดที่แรกที่เจ๊แดงนำเสนอน่ะมันเข้าเนาะ งวดที่สองมา หรืองวดที่สามแล้วมันบ่เข้า บัดนี้เจ๊แดงละลืมเลย ลืมตามนะ มันออก 38 ตัวแรกเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย แต่เสียดาย บ่ได้ <laughs> นำเสนอท่านผู้ชม งวดนี้บ่พลาดค่ะ อยู่ในมือเจ๊แดงแล้ว ช่างเขียนให้แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่างทำงาน บ้านประหัตแชนแนล สิแล้วล่ะค่ะ อีกว่า 2-3 มื้อก็สิได้มอบงานมอบเงินให้แล้วเนาะ เพิ่นก็สิมอบ เจ๊แดงก็สิได้มอบเงินให้เพิ่น เพิ่นก็สิได้มอบงานให้เจ๊แดง รับมอบงานกันเนาะค่ะท่านผู้ชม อีกบ่เกิน 3-4 มื้อ ขึ้นบ้านใหม่กำหนดไว้แล้ว ประหัตแชนแนลวันที่ 11 พฤศจิกาเนาะค่ะ หามื้อหาเว็นไว้แล้ว เป็นมื้อสันวันดี สิแล้วแล้ว เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย บ้านหลังที่สอง บ้านหลังแรกสร้างแล้ว เพิ่นก็บ่ได้อยู่ ท่านผู้ชมไปด่ามาช่องไอ้สุดใจ สุดใจพารวย ซึ่งเป็นช่องหลาน เป็นช่องหลานเนาะค่ะ แล้วก็ให้เพิ่นเปิดช่องใหม่ เจ๊แดงก็ซอยดันซอยแชร์ เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ เป็นลูกของเพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ เป็นลูกของเพชรพารวย เพิ่นมาสัมภาษณ์เจ๊แดง บัดนี้เพิ่นก็ดราม่ากัน เจ๊แดงก็ได้ตอบไปแล้วอยู่ในนั่นน่ะ โอ้ย ท่านผู้ชมไม่รู้ อย่าเพิ่งพูดเนาะค่ะ ไม่รู้ อย่าเพิ่งพูดอะไร ไม่อยู่ คนสองคนอยู่นำกัน ครอบครัว แต่ละครอบครัวท่านไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง ถ้าท่านรู้ความจริง ท่านจะเหลือตนพระหัตถ์ค่ะ เพราะว่าพระหัตถ์เขาบ่เคยคิดนอกใจเมียจักเทื่อเนาะค่ะ ไม่เคยเลย เขาเป็นคนฮักลูกฮักเมียที่สุด ไปทำงานไกลๆ ประเทศลาว ใต้เหนือ ตะวันออก เขาบ่เคยขาดส่งเรื่องเงิน เขาบ่เคยขาดโทรค่ะ เพิ่งไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วย มีแต่ไปหาเงินมาให้ครอบครัว ไม่พอ แม่ก็จุนเจือเพิ่นตลอด ให้ตลอดค่ะ ให้ตลอด ให้ได้สร้างบ้านสร้างอะไร เงินแม่ ค่าถ่ายทำผีเรือล่มให้แม่ก็ให้เดือนละ 15,000 มื้อละ 20,000 ให้ตลอด ให้ลูกสะใภ้นะ ให้ทุกเดือนทุกเดือนค่ะ เฮาก็ฮักเพิ่น เฮาก็ฮักลูกฮักหลาน ฮักเพิ่นนำ เหลือตนชีวิตเพิ่น บ่มีพ่อมีแม่ เนาะ บ่มีพ่อมีแม่มาแต่น้อย ครอบครัวเพิ่นยากจนหลาย เจ๊แดงมีแต่ให้กับให้ บ่เคยคิด บ่เคยคิดอิหยัง แม้ว่าเพิ่นสิทำบ่ดี หรือว่าเฮ็ดบ่ดี หรือว่าคิดบ่ดีกับแม่ หรือปฏิบัติบ่ดีกับลูกกับผัว เจ๊แดงก็บ่เคยคิด บ่เคยตำหนิจักเทื่อ บ่เคยตำหนิเพิ่นจักเทื่อ แม่ก็บอกพหัส พหัสก็ แม่ก็เป็นห่วง น้องก็เป็นห่วง ถ้าไม่มีเงินเขาจะดูแลเธอไหม ขนาดนี้เขายังไม่ดูแลเลย เขายังคิดอคติกับเธอ คิดอคติกับแม่ตลอด แม่นี่มีแต่ให้ ให้ ให้ก็ซ่าง แม่ฮักเขา แม่ฮักลูกก็ต้องฮักเขานำ ฮักครอบครัว ฮักลูก ฮักหลาน แม้แต่เลิกลากันไปแล้ว เฮาก็รับผิดชอบ เงินในธนาคารก็ใส่บัญชีหลานทั้งสองคนเนาะค่ะ บัดนี้เหลือไว้ทั้งสองคน แล้วเรายังส่งให้ทุกเดือนทุกเดือนเนาะค่ะ บัดนี้งานวันเกิดหลานนั่นก็ไปเดือนที่แล้วนะ ท่านผู้ชมก็คงสิเห็น จ้แดงไปผีเรือล่มเนาะ ก็ไปซื้อทองซื้อของขวัญให้เพิ่น เรายังไม่ได้รับการต้อนรับเลย แต่ก็ช่าง เราไปหาหลานเรา ไม่ได้รับการต้อนรับ จ้แดงก็ไม่ว่าจะได้รับการต้อนรับ แต่ว่าเฮาไปหาหลาน คิดฮอดหลาน อยากให้มอบสิ่งดีๆกับหลานเนาะค่ะเนาะ อยากมอบสิ่งดีๆให้กับหลานในฐานะว่าเฮา สุดท้าย จ้แดงก็ต้องให้ลูกให้หลานอยู่แล้ว บัด จ้แดงอีหยังเป็นหยังไป บ่ถิ่มลูกถิ่มหลานแน่นอน เขาก็จะได้พึ่งใบบุญหลาน เขาหมดบุญแล้ว หมดบุญจากเราแล้ว แต่ว่าเขาจะได้กินบุญนำหลาน นำลูก นำหลาน จ้แดงเนาะ นำลูกชายเขานั่นแหละ เรื่องครอบครัวอย่าไปเว้าให้เพิ่น สิเหลือตนพหัสเลย ถ้าท่านรู้ความจริงนะ พหัสเป็นคนดี เขาบ่เคยมักมาก ถ้ามักมาก โอ้ย เขาเอาเมียแต่อยู่ไต้หวัน เขาเอาเมียแต่อยู่ประเทศลาว เขาเอาเมียตั้งแต่อยู่ภูเก็ตแล้วค่ะ เขาไม่เคยเลย ไม่เคยเลยเนาะ บ่เคยเลยค่ะ พหัสสิเป็นคนเจ้าชู้ สิเป็นคนมักมากน่ะเนาะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม โอ้ย เว้ามาแล้วมันขึ้น ถ้าเว้าหลายไปกว่านี้นี่ ก็ช่างเขา ถือว่าหมดกรรมหมดเวรต่อกัน และก็ยังสมเพชเวทนาเขาคือเก่า จ้แดงนะ เหลือตนในชีวิตของเขาที่เขาเป็นอย่างนั้นของเขาเนาะค่ะเนาะ ก็ซ่างมันเถาะ จั่งใดก็ เฮาเคยฮักเขาก็ฮักคือเก่า เหลือตนเขาคือเก่าเด้ แต่เขาคิดยังไงก็ช่างเขาเถอะ ละอองแชนแนลน่ะ ดีที่สุดเลย เขายังตัดขาดนะ ทำไมเนี่ย ละอองเป็นคนดีที่สุดเลย จ้แดง ทั้งนิสัย ทั้งมารยาท ทั้งคำเว้า ทั้งการกระทำ แล้วก็การนอบน้อมถ่อมตน ละอองเนี่ยเป็นคนดีที่สุดเลย เขาก็ยังตัดขาดได้เนาะ ทำไมเนาะ ท่านผู้ชม เอาเลขซ่าง <laughs> ไปเบิ่งเฮือนพหัสนำกัน เดี๋ยวมาบอกเลขซ่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม บ้านพหัสใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะค่ะ ช่างเพิ่นกำลังติดบัว บัวประตูเนาะค่ะ ข้างในค่ะ ช่างกำลังติดบัวนะคะ พาเบิ่งข้างๆ ค่ะ เทแล้วแล้วค่ะ ที่บ่กว้างค่ะท่านผู้ชม ที่เฮือนได้สองหลังกับเฮือนแม่เนาะ ที่นี่ แต่ก่อนเป็นเฮือนน้องชาย น้องชายเสียชีวิต เพิ่นเลยมอบให้หลาน หลานไปบวชเป็นครูอยู่สิงห์บุรีค่ะ บวชเรียนได้รับปริญญา เจ๊แดงเลยพาไปบวช อุปถัมภ์เพิ่นจนได้รับปริญญาแล้วก็ เพิ่นก็ได้เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนพู้นแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ เพิ่นสิตั้งรกรากอยู่พู้นเลย เพิ่นก็เลยได้ขายให้แม่ป้า ก็โอนเป็นชื่อพหัสเลยเด้อค่ะ ช่างก็สิแล้วแล้ว พาหลังบ้านนี่ค่ะ หลังบ้านค่ะ หลังบ้าน มีอ่างล้างจานค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ทันเฮ็ดแล้ว เฮ็ดบ่ทันแล้ว อ่างล้างจาน เอาแบบอย่างอยู่วัดมาใส่เลย บ่ต้องได้นั่นยากนะคะ หลานเพิ่นก็บ่มาอยู่ เพิ่นหลานชายคนเดียวเนาะ เป็นของลูกของลูกชาย ลูกชายเพิ่นก็เสียชีวิต เพิ่นติดเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เฮ็ดบ่ถูกใจบอกเพิ่นรื้อเอาปลั๊กมาออกไว้ทางนอก แต่ก่อนปลั๊กเพิ่นเอาไว้ทางในนำข้างเครื่อง ช่างเพิ่นก็ได้แก้ไขให้เนาะค่ะ ช่างกับบ้านนี่ล่ะ แถวๆ บ้านเฮานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็หลานชายเพิ่นก็บวชเรียนอยู่พุ้น ได้เป็นครูอยู่พุ้น บรรจุอยู่พุ้นล่ะ ปีนี้ ตุลา พฤศจิกา บรรจุแล้วเพิ่นก็สิตั้งรกรากอยู่พุ้นเลย อยู่สิงห์บุรีค่ะ เพิ่นลึงทางพุ้นแล้วไปบวชเรียนอยู่พุ้นแต่น้อย ตั้งแต่จบ ม.1 จบ ม.1 อยู่บ้าน แล้วไปบวชเรียนอยู่วัดธรรมประวัติอินบุรีเนาะค่ะ จบ ม.3 จบ ม. เพิ่นก็ไปเรียนอยู่จุฬาลงกรณ์นี่ล่ะ ได้ใบปริญญา พากันรับปริญญาแต่ปี 62 พุ้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ห้องเล้าเด้อค่ะ เล้าอยู่ข้างเฮือนนะคะ นี่ก็ออกมาบ้านแม่แล้ว เอาไปเบิ่งเลขนำกันค่ะท่านผู้ชม พาเบิ่งบ้านพหัสแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขช่างเนาะ งวด 1 พฤศจิกา 2564 เนาะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันหลายโต แต่ว่าท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันเป็นเลขที่กลับกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 โต เพิ่นให้กลับกันมา มันเป็นเลข 10 ตัว ถ้าเฮาบ่กลับ งวดก่อนมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม 38 ขึ้นต้นเลย 38 ขึ้นต้น 38 83 เพิ่นก็เรียงลงมาลงมาจั่งซี้ล่ะ Jedank ว่าเห็นมันยาว ก็เลยมาใส่เรียงกัน ที่จริงเพิ่นเรียงเรียงเรียงตรงเป็นกลับโตมาแล้วคือหลายค่ายย้ายอยู่ บัดนี้ Jedank เลยเฮ็ดทางสั้นเพื่อว่าท่านผู้ชมสิได้เบิ่งง่ายเนาะ 47 ขึ้นนี่จะกลับ 74 งวด 72 มันก็เข้าตรงๆเด้ค่ะท่านผู้ชม เข้าตรงๆเด้เนาะ 72 เนาะ แม่นบ่ งวดใด 35 บ่ โอ้ 35 35 ก็ออกตรงๆเด้เนาะ นี่ค่ะ 47 74 62 26 36 63 46 64 37 73 ซึ่งสี่ห้าตัวนี้เข้าตาเข้าเป้าหมดเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ผู้ใดมักเลขสูงเนาะ 84 48 92 39 เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะท่านผู้ชม อ้าว Jedank คือเฮ็ดจั่งซี้ ฮะ <laughs> เอ้ย 3 โอ้ย ไคอยู่เนาะ เลข 3 มันคือเลข 8 เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ 4 84 48 92 29 39 93 49 94 89 98 มันมีอยู่ในนี่ มีอยู่ในนี่ มันมีเปอร์เซ็นต์ถูกเบิดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มีเปอร์เซ็นต์ถูกคือกันเด้นะ มีเปอร์เซ็นต์ถูกเด้ 47 นี่ เป็นตัวเด่นเลยค่ะท่านผู้ชม สิบ่ออกตัวนี้บ่ งวดก่อน 38 อยู่ตรงนี้ 35 ก็อยู่ตรงนี้บ่ เบิ่งสถิติเก่าบ่เนาะ นี่สถิติเก่างวดมันถูกค่ะ 16 กันยาน่ะ 35 ขึ้นก่อน งวดอัน 38 น่ะก็ 38 ขึ้นก่อน งวดที่แล้วบ่ได้เอาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดถัดมาก่อนนั่นมันผิดค่ะ งวดที่ 72 มีอยู่เด้ มี คิดว่ามีอยู่ Jedank บ่ได้นำเสนอ ลืมคาวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดก่อนมันบ่หลายตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกคู่หนึ่งไปกลับกับ 12 เนาะ งวดนั้นเนาะ โอ้ย แต่ว่างวดนี้คือหลายตัวแท้ 10 ตัวไปกลับก็ 20 เนาะ อันนี้ไปกลับ 10 ตัว ก็พอลุ้นอยู่เด้ อันนี้งวดนี้ไปกลับหลายค่ะ ไปกลับหลายคัก อยากให้ท่านเห็นงวด 38 เนาะ Jedank บ่ได้เขียนไว้ เห็นตั้งแต่เพิ่นมาซื้อเพิ่นจ่ายเงินกัน โอ้ย เนาะ แต่แม่นลืมนำเสนอท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้ติมันหลายโตคักนะ ถ้าสิซื้อก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ซื้อแต่เท่านี้เป็นหยังนะ ตัวนี้บ่เข้าตาก็เอาออก 49 นำตลอดทุกงวด อุ้ย ท่านผู้ชม เสียเงินนำ 49 นี่ 3-4 งวดแล้ว ตามบ่ออกจักเที่ย ออกยากเด้ 46 64 49 94 นี่ ออกยากเนาะค่ะ 47 เอ้า 35 ก็ออกบน อุ้ย แต่ว่า 38 น่ะออกล่างค่ะท่านผู้ชม เอ้า โอ้ย ถืกเลขเฮา ถ้าจะออกคู่นี้บ่ มันเคยออกคู่นี้เนาะค่ะ เคยออกคู่แรกเนาะ เอ้า ตัวนี้ก็เป็นรองๆ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม มื้ออื่นวันที่ 28 เจ้แดงก็ลืมบอก มื้ออื่นวันที่ 28 มื้อนี้ลืมไปกินลาบ ลืมไปประชุมโรงเรียนนี่ ใส่เสื้อตราโรงเรียน เป็นกรรมการโรงเรียน ทำคุณประโยชน์ให้โรงเรียนก่อนบั้นปลาย บั้นสุดท้ายเนาะ บั้นปลายของชีวิต ทำคุณประโยชน์ให้โรงเรียนหน่อย แต่เริ่มแรกเฮาก็คาแต่หาเงิน แต่น้อยพุ้นก็เทิงเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านประจำหมู่บ้าน ทำคุณประโยชน์คือกัน ลูกใหญ่แล้วก็ไปทำงานบัดนี้ ตอนลูกน้อยไปเป็นแม่บ้าน <laughs> ตอนลูกใหญ่ไปทำงาน ตอนเฒ่ามาทำคุณประโยชน์ให้แก่บ้านเมือง ทั้งกำลัง ทั้งกำลังทรัพย์ ทั้งกำลังกายเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม J Dang ด้วย สั่งครีมกับ J Dang ได้เนาะ สบู่ลดฝ้า สบู่ผิวสวยเนาะค่ะ ไนท์ครีมบำรุงกลางคืน ไนท์ครีมบำรุงกลางวันเนาะค่ะ แต่ว่าสำคัญที่สบู่ สบู่สีขาว หน้าท่านจะนิ่มนวลอ่อนวัย กะสบู่สีส้มลดฝ้าค่ะ หน้าใสกระจ่างลดฝ้าเนาะค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดหน้า งวดวันที่ 1 นี่ล่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี วันที่ 28 ก็สิไปเอาหวยมาให้ท่านผู้ชมมื้ออื่น มื้อนี้ 27 ลืมกินลาบ ลืมว่าวันที่ 28 เนาะค่ะนะ โอ้ย เกือบลืม พฤหัสกับเดือนสกาวบ่ชวนเลยไปกินข้าวปุ้น แม่ห่อมาฝาก อ้าว ลืมสนิทเลย มื้ออื่นบ่ลืมแน่นอนค่ะท่านผู้ชม กดกระดิ่ง กดกระดิ่งไว้ กดคำว่าติดตามให้มันขึ้นกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เอา J Dang ลาไปก่อน เว้าหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ